โดยบอกกล้องนี่พี่เอาละเด้อเอ้ามาแต่ใดมื้อนั้นมันราคาเงินตกเนาะ
ค่ะ
3,950 มื้อนั้นราคาเงิน้ดอลมันขึ้นตอนนั้น
โอ อืมราคา
เออ แต่ว่าบางครั้งมันก็ 4,000เรื่อยแล้วขึ้นอยู่ราคาเงินดอลนะนะ
ราคาขึ้นลง อืม
อ๋อเหรอ
เออกรวีแล้ว
แล้วแต่ราคาเงิน
อัตราแลกเปลี่ยน
แต่เออแม่นค่ะ
อ๋อเหรอ
มันเป็นราคาดอลลาร์
ปัตตานีกรวียืมเฮาอันนึงเพิ่นก็เลย ติดตามกันมาออกจากกันมาก็ติดตามมาหาอยู่เฮือนกันเนาะก็เลยใส่
อืม
ทีนี้ใช้ไปเรื่อยๆเนาะพี่มาใช้ตรงนี้มันปวดหนักต้นแขนนี่ปวดหนักเคยไปหาหมอที่กองบินเอ็กซเรย์ไอ้ตรงนี้มันเนื้องอกที่ต้นแขนเอ้ยกระดูกบ่
ไอ้
ไอ้หินปูนเกาะหินปูนเกาะที่
หินปูนหินปูนเกาะ
อืมเห็นปูนเกาะ
ต้นแขนนี่
อืม
ถามหมอหมอก็ว่า มันกินยาแก้ปวดให้กินยาแก้ปวด กี่ครั้งก็กี่ครั้ง3 เดือนไปหาหมอครั้งหนึ่งก็ให้ยาแก้ปวด มันก็ไม่
เออ
อืม
ออกนะมันก็ยังอยู่ยังปวดอยู่นะคุณหมออันเขาว่าหาวิธีเอาออกได้ไหม
อืมอืม
หมอกับว่าปากอ่ำอ่ำอึ้งอึ้งแต่พอเอาออกเขาก็เลยว่าอยากผ่าตัด
อ่า
ที่นี่ไม่ได้ผ่าตัด ก็ส่งข่อยไปวันอื่นในที่ก็สิบอกเรานะแล้วก็
อ่า
อืม
คล้ายๆก็ว่าไม่อยากรับผิดชอบในเรื่องผ่าตัดนะ
อืม
เออ เราก็เลยต
ถ้ามันยาวก็ตัดนะคะมันจะแชร์ไม่ได้
้องช่วยตัวเอง วันต่อมา
เป็นช็อตไป
มันปวดหัวเข่าหนัก มันปวดรู้แล้วว่าเรามีเข่าเสื่อม
อืม
ก็จนกระทั่งทิ้งเงิน14,000กว่าบาทไม่ไปเที่ยวเพราะว่ามันปวดมากที่ไม่ไปไป
อืม